ใครที่แต้มน้อยที่สุดจะต้องใส่ชุดนี้นะครับนี่นะครับ
อันนี้เอาเลยใช่เหรอพี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
โอ้ยเหี้ยตกใจ
<laughs> กลับมาอีกครั้งกับหม่อมถนัดดื่ม EP ที่ จำไม่ได้ช่างมันเถอะ EP ที่เท่าไหร่ก็ตามแต่วันนี้รู้สึกผิดที่หายไปนานนะครับทำแฟนๆทางบ้านทั้ง 76 จังหวัดรอผมอยู่นะครับผมก็เลยขออนุญาตแก้ตัวด้วยการพาผู้หญิงที่ถือว่ายอดวิวเยอะที่สุดในหม่อมถนัดดื่มตั้งแต่เคยทำมา เพราะว่ากูสวยเหรอถาม
เพราะว่ากูสวยเหรอ
เปล่าพวกกูบูทแฮ่ขอเสียงปรบมือให้กับโซดา
สวัสดีครับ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 
แล้ววันนี้ขอเปิดวาร์ปโซดาอีกครั้ง
IG ชื่อโซดาค่ะ SODA_ แล้วก็ลังสีมา เดี๋ยวค่อยขึ้นภาพเอาใช่ไหมตึ๊ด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 อย่างนี้ปะ
แล้ววันนี้เป็นคืนวันศุกร์ไหนๆก็มีสาวๆแล้วสถานการณ์ช่วงนี้ออกไปไหนไม่ได้วันนี้เซ็งมากแต่ว่าเรามี product สำคัญก็คือถุงยังชีพนะครับผมเป็นถุงยังชีพที่สามารถให้เราสนุกสนานในคืนนี้ได้กับ
อ่ะฮะ
product จาก
ดูดี
Smirnoff นะครับชื่อ product ว่า Warp From Home Kit นะครับแต่ไม่ต้องงงนะฮะว่านี่คืออะไรเดี๋ยวเรามาสแกนกันว่ามันคืออะไรอยู่ในนี้ warp เข้าไป โอ้โหสะดวกรวดเร็วมากๆโอเคสำหรับคนนะครับที่เบื่อการ
เป็น YouTube
work from home อยู่ที่บ้านเฉยๆเนาะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนถุงยังชีพที่จะมีอุปกรณ์ต่างๆที่ให้เราได้ทำค็อกเทลสนุกๆมีสูตรให้ด้วย
อือฮึ ในนี้มีหมดทุกอย่าง
ใช่เหมือนกับเราว้าไปอยู่ที่บาร์เลยเรียกได้ว่าหน้าตาสุดปังรสชาติสุดยอดอีกนะฮะคิดว่ากูจะเล่นสุดพังอะสิเล่นไม่ได้หรอกนะ
อยากลอง
โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในนี้ Warp From อ้าว
โอเค 5 4 3 2
โอเคครับโอ้จะมีอะไรบ้างสำหรับ Warp From Home Kit นะครับผม จบในถุงเดียว One Stop Service อย่างที่บอกไปมีนี่ที่ทำไอซ์บอลนะ ถ้าคุณเคยไปบาร์ค็อกเทลที่แพงๆ คุณอาจจะไม่มีตังค์ไปแล้วผมคือไปประจำแล้วไง
เกียบ
มันก็จะมีน้ำแข็ง
มันเป็นน้ำแข็งก้อนกลมๆ
แล้วมันก็จะน่ากินน่ากินนะทำได้ค็อกเทลหลายๆสูตรมาทำพร้อมกับการ์ดสูตรเครื่องดื่มที่ทำง่ายๆถ้าใครอยากได้นะครับก็แค่ไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปนะครับแล้วก็ซื้อผลิตภัณฑ์ของ
มันจะดูดี
Smirnoff อะไรก็ได้ให้ครบ500 บาทแล้วก็เดินไปถามพนักงานว่าเนี่ยเธอลดได้สัก5 บาทไหม <laughs> ก็ไปถามพนักงานว่ามีถุง Warp From Home Kit หรือเปล่าถ้าเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปจะมีอยู่แล้วนะครับแนะนำนะฮะไปสาขาใหญ่ๆหน่อยนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองทำให้โซดาชิมแต่ว่าหลังจากชิม1เมนูเราจะเล่น1เกมนะครับพร้อมกับสะสมแต้มใครที่แต้มน้อยที่สุดจะต้องใส่ชุดนี้นะครับนี่นะครับอันนี้ก็คือ
โซต้อง
maid ปกติเคยทำงานบ้านหรือทำอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่ค่อยทำ
อีนี่สบายเหมือนกันเนาะกูอุตส่าห์ชม
<laughs> โซจะไม่ได้ใส่ชุดนี้
แล้วปกติทำงานบ้านใส่ชุดไหน
ไม่ใส่อะไรเลย
ว้าวว้าวว้าวกวาดบ้านวันไหน โอเค ไม่ต้องเสียเวลามากันเลยกับเมนูที่ 1 นะครับ จะพา warp ไปชิลกับสูตรที่ 1 Fruit Bomb นะครับ ส่วนผสมหลักของอันนี้ก็คือสเมอร์นอฟวอดก้าขาวคุณผู้ชมแม
เหมือนมึงหิวอ่ะ
่ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับผมสำหรับเมนูแรกกินแล้วมันต้องสดชื่นนะ เห็นหน้าตามาแล้ว มันมีลูกของโซดาออกลูกซ่าๆนิดนึง แล้วก็มีเม็ดเปาะแปะนะแตกในปากปกติมีประสบการณ์แตกในปากไหมฮะ
ค่ะ อ่าฮะ นิดนิดหน่อยหน่อยวันเว้นวันพูดเรื่องอะไรเนี่ย
<laughs> เครื่องดื่มไง
อ๋อ
แต่ว่าเราสามารถ adapt ได้นะ เป็นสเมอร์นอฟสูตรแดงหรืออะไรก็ได้ เดี๋ยวให้โซดาลองซิมดูแล้วกันนะว่ารสชาติเป็นยังไง
ได้เลย ซิมเลยนะ
เป็นอะไรเนี่ยเฮ้ยนั่นแหละ
ไอเนี้ย feel แบบเม็ดปอแปะมันแบบรสชาติเปรี้ยวอมหวานกำลังดีแล้วดื่มแล้วแบบคำแรกคือสดชื่นเลยเปรี้ยวอมหวานนะมะนาวอ่ะมันตัดทำให้กินกับไอเนี้ยกินได้ง่ายขึ้นไม่บาดคอด้วยค่ะ
ถือว่าผ่านนะครับ
ขอ
มาถึงเกมแรกของเรานะครับ หลังจากจบเมนูแรกไปแล้ว เห็นโซดากินก็อยากกินบ้างเลย เติมหน่อย มันบางไปมันต้องได้รสชาติสเมอร์นอฟเยอะๆหน่อย ก็มันอร่อยไอ้บ้า
เกลียด แป๊บนึงด้วยเติมลิป
สำหรับโซดาฮิปโปโปนะครับ อันไหนที่ไม่ได้สปอนเซอร์เราเราก็จะพูดไปมั่ว โซดาฮิปโปซ่าสุดในสวนสัตว์เขาดินนะครับ
โซดาเลยนะ
โอเค เริ่มเกมก่อนดีกว่า
ค่ะ
งั้นเรามาเริ่มที่เป่ายิงฉุบ ถ้าใครเป่ายิงฉุบแพ้กดก่อน
สองสาม
กูกดก่อน
ไม่ใช่
นี่ไงก็กดก่อนไงก็แพ้กดก่อนก็บอกอยู่คนเขาบอกมึงไม่ฟังไง
มึงนี่นะ มึง
อยู่ในวงการบันเทิงไม่ได้คนแบบเนี้ย
เอาเลยนะ อ่ะ
งับมันเข้าไปลูกพ่ออันไป
เนี่ยเฮ้ย กูว่ามึงโดนว่ามึงโดนงับงับงับเขาให้ ไอ้กล้องกูดวงมึงจะซวย
มาต่อกันเลยที่เมนูที่ 2 นะครับ จาก Smirnoff Warp From Home Kit นะครับ
อ่ะ
สูตรนี้เราจะ warp ไปแซบนะครับ กับเมนูแซบ on the rock นะครับ ซึ่งส่วนประกอบหลักของเมนูนี้นั่นก็คือ นี่เลย Smirnoff Spicy Tamarind นะครับ ซึ่งเป็นสูตรของ Smirnoff เนี่ยที่จัดจ้านวอดก้ามะขามพริกนะครับผมปังๆแซ่บๆเปรี้ยวหวานแบบลงตัวสุดๆนะครับ ต้องลองเลยไปกันไปลองกัน เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับเมนูแซบ on the rock นะครับเมนูที่ 2 ของเราในวันนี้นะครับสำหรับสาวๆที่เผ็ดร้อนดุดันเซ็กซี่กินเผ็ดได้ไหม
ได้
เวลาเผ็ดมากๆร้องไง เหม็นข้าวขาหมูที่หายเลย
ขอลองชิมหน่อยนะน่ากินมาก มันกลมกล่อมมากอ่ะมันมีรสชาติแบบเปรี้ยวนัวๆหน่อยเนาะเฮ้ยมันแปลกมากมันมีเผ็ดตามมาเนี่ยแล้วก็มีด้วยผงบ๊วยค่ะมันจะเปรี้ยวหวานกลิ่นหอมของสตรอเบอรี่อ่ะที่อยู่ในน้ำแข็งด้วยอร่อยมากดื่มง่ายค่ะไม่บาดคออันนี้อร่อยเลยอ่ะคนไทยน่าจะชอบ
มาเล่นเกมต่อไปเลยดีกว่าเกมที่2พอ เกมนี้ก็คือจะให้เราหยิบไข่ออกเรื่อยๆใครที่โดนงูฉกเข้าไปคนนั้นแพ้
ยังไง
มันหวงไข่แล้วก็ต้องหยิบออกเรื่อยถ้าหยิบแล้วปุ๊บงูฉกมันก็จะฉกไง
โอเคเอากูขอโทษ
มันเข้าใจยากตรงไหนเนี่ยมันจะฉกไงฉกก็บอกอยู่ไม่ได้ฉก พูดฉกไงเกมปากฉุกมา
1 2 3
อ้าว
โซเริ่มก่อน เว้ยกลัวมึงเกมนี้ไม่ work
อยู่ที่ความเชื่อและความศรัทธา
อุ้ย
นิ่งมากคือบอกเลยสมาธิผมดีมากบอกเลยว่าขวัญแข็งมากเลยอ่ะเฮ้ยคือรู้อยู่แล้วจังหวะพ่อปู่งูเขาจะออกตอนไหนรู้เลย จบไปแล้วตอนนี้แต้มเราเสมอกันค็อกเทลสูตรต่อไปกับ Smirnoff Warp From Home Kit นะครับซึ่งสูตรนี้นะครับจะพา Warp ไป up style กับสูตร Coffee Kit Citrus นะครับส่วนผสมหลักของสูตรนี้ต้องบอกเลยเป็น Smirnoff Sparkling ส้มยูสุนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสวยงามอันนี้แบบเข้มๆหล่อๆงั้นเดี๋ยวลองชิมก่อนดีกว่าว่ารสชาติเป็นไงโซดา
อ่ะเดี๋ยวลองชิมนะคะอุ้ยมันหอมมากแล้วมันบวกกับอันเนี้ย Smirnoff Sparkling ซึ่งมันหอมอยู่แล้วแล้วมันผสมกับกาแฟโอ้โหเติมเองเลยนะ
นี่
ไม่พอว่ะขออีกแก้ว
เดี๋ยวต่อไปเกมโจรสลัดนะครับในวันนี้เราก็จะเสียบไปเรื่อยเสียบเสียบเสียบจนกว่าจะพอนะครับพูดเล่นใครเสียบแล้วโจรสลัดเด้งออกก็คือแพ้
เสียบปุ๊บเด้งปั๊บเสียบปุ๊บเด้งปั๊บ
เด้งปั๊บเด้งปั๊บเสียบปุ๊บเด้งปั๊บเสียบปุ๊บเด้งปั๊บอะไรวะเนี่ย ย้ำอีกทีว่าตอนนี้แต้มเราเสมอกัน 1-1 เลยมาเริ่มเกมมาบาวิฉุบเร็วๆ โซนไม่มีสองหัวปะ
หัวมืออยู่นี่มาเร็ว กูเสียบก่อน ปึ๊บ
ยังไม่ทันได้เสียบเลยอะ
หัวอะไรวะ มึงโกงกูปะเนี่ย
โกงเหี้ยอะไรเนี่ย
เกมนี้มึงโกงยังไงมึงก็โกงกู เอาเริ่มไป
โอเค
ย่า
จบไปแล้ว
ไป
ไปเลยไป
ไป
ไปเอาคนอื่นมาผ่านไปแล้วสำหรับเมนูที่ 3 และเกมที่ 3 ตอนนี้ผมขึ้นนำแล้วในเกมที่ 3 ผมได้ 2-1 ต่อไปมาถึงเมนูที่ 4 กับ Smirnoff Warp From Home Kit นะครับ ซึ่งเมนูนี้ชื่อเมนูว่า Neon Paradise
เย้
ชื่อแม่งโคตรปาร์ตี้เลยว่ะ
โอ๊ ย
ซึ่งส่วนผสมหลักที่สำคัญนั่นก็คือ Smirnoff ประเภทกระป๋องนะครับ ผมบอกเลยว่าผมเป็นแฟนคลับ Smirnoff ประเภทกระป๋องที่เราจะใช้ทำค็อกเทลในวันนี้นะครับ ก็คือ Electric Blue นั่นเองนะครับ ผสมกับบลูเบอร์รี่ซึ่งจะได้น้ำแบบสีฟ้าดูปาร์ตี้ปาร์ตี้ดูแบบนีออนอ่ะแบบนีออนไง หลงแสงนีออนมึงต่ายอรไทยมึงอ่ะ
อะไร
งั้นเดี๋ยวไปดูกันว่าสูตรนี้ทำไงกันบ้างนะครับ ฟันเหลืองไหม ได้ลูกซ่าๆเปรี้ยวๆแน่นอนเนาะเหมือนเคยไปกินค็อกเทลบลูฮาวายไหม
อ่ะเคย
ที่ไหนอะ
ซิโลโค
นี่ไปซิโลโก้หมดกี่บาทวันนั้นไปซิโลโก้
แก้วหนึ่งก็1,500
เย็ดแค่สำหรับค็อกเทลนั้น1,500แล้วจ่าย 33 บาทกับ Smirnoff Electric Blue เหมือนได้ไปดื่มที่ rooftop หรูเลย โอเค เดี๋ยวโซดาลองชิมดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไง
สีสวยมากๆ
โอเค
ขอชิมก่อนนะ
ป๊บ
อันเนี้ย Smirnoff Electric Blue ยิ่งผสมผสานกับไอ้บลูเบอร์รี่อ่ะน้ำแข็ง
ใช้คำว่าผสมผสานด้วย
เฮ้ยผสมผสาน
คำที่ไม่คุ้นชินเป็นไงบ้าง
หอมมากซ่าแล้วก็กลิ่นหอมของบลูเบอร์รี่อุ้ยสีสวยมากดูดิ
มาถึงเกมต่อไปนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมนำคุณอยู่นะฮะ เตรียมตัวใส่ชุด maid ให้ผมดูและทำงานบ้านที่นี่ 4 สัปดาห์นะครับ มากติกาของเกมนี้ก็คือแทงไปเรื่อยๆแทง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 พอจะแทงกี่ครั้งขึ้นอยู่กับลูกเต๋าลูกนี้นะครับ มี 1 2 3 อะไรอย่างเงี้ย ถ้าคนไหนทำลูกโป่งลูกนี้แตกคนนั้นก็ถือว่าแพ้ ใครแพ้มีกฎกติกาเพิ่มก็คือต้องลูดหัว 30 วินะด้วยตัวนี้นะ
มันเสียวไปเกิน
มึงก็จะเสียวง่ายเสียวได้จังเลยวะ มาเป่าฉุบกันดีกว่าว่าใครได้เริ่มก่อน
เฮ้ย1 2 3เฮ้ยเฮ้ยกูชนะ2กึกกึก2
ดันไป
1 2แล้วกลัวเกมนี้อ่ะ
3
โอ้ยโอ้ย3 1 2โอ้ยหน้ากูทำมา
เข้มแข็งเว้ย
อ่ะโอเคกูว่าจะแพ้ชนะกูก็กลัวเหมือนเดิม
3
9
ถือว่าเกมนี้ผมชนะ
มันโกง
กูเอาอะไรมาโกงรูดหัวตัวเอง30วิ
อ๋อ ไอ้เหี้ยเสียวจริง
ไปต่อโซดา ไปต่อไอ้สัตว์
ไอ้ก้
จบแล้วนะครับผมกับเกมคุณพ่ายแพ้ผม 3-1 เป็นเอกฉันท์เลยนะจ๊ะ บอกเลยว่าผมชนะมากๆไม่มีคำว่าโกงตรงนี้ เครื่องดื่มสูตรสุดท้ายมาเพื่อปลอบใจโซดากับ Smirnoff Warp From Home Kit นะ วันนี้จะพาไป warp ไปชิลกับสูตร Rainbow Galaxy นะครับผมโอ้ย Rainbow Galaxy ป้า ซึ่งสูตรนี้นะครับ ส่วนผสมหลักนั่นก็คือ Smirnoff Ice สูตรนี้เราจะใช้ Smirnoff Ice Green Apple นะครับ ไปดูกันว่า
ไปดูกันว่า
Rainbow Galaxy จะน่ากินแค่ไหน เป็นไงบ้างครับโซดา ไปจัดไปสำหรับ Rainbow Galaxy เป็นไงบ้าง
ถ้าเลือกความหอมของ Skittles กับน้ำแข็ง 3 ก้อนนี้แต่ละรสเนี่ยนะ แล้วบวกกับ Smirnoff Green Apple อุ้ยหวานฉ่ำจริง
แล้วนี่ถือว่าเป็นเมนูปลอบใจที่โอเคไหม
ถ้ากูแพ้แล้วกูได้กินอันนี้กูโอเค
โอเค แต่ว่าต้องใส่ชุด maid นะ งั้นเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อน เพื่อจะออกมาพร้อมความสัปดน <laughs> ไปเชิญเชิญ ระหว่างที่รอโซดาเปลี่ยนชุด maid สุดเซ็กซี่นะครับผมสำหรับใครเบื่อๆอยู่บ้านอะไรเงี้ยค็อกเทลง่ายๆ สนุกๆ อย่าลืมสำหรับ Warp From Home Kit นะครับของ Smirnoff นะครับมีอุปกรณ์มาเพียบพร้อมหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นแม่พิมพ์น้ำแข็งเนาะได้น้ำแข็งไอซ์บอลเมื่อกี้เหมือนที่เราทำนะ ใส่ผลไม้เข้าไปหุยดูหล่อมากเลยสำหรับใครที่คิดเมนูไม่ออกเลยว่าเขามีการ์ดนะฮะยกตัวอย่างเช่นอย่างนี้ บอกหมดเลยว่าต้องใส่อะไรบ้าง รับรองเหมือนกันกับเมื่อกี้ เราไม่ได้มีความรู้มากกว่าคุณคือทำออกมาแล้วสวยงาม ไปกันเลยที่ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำนะครับ ซื้อสินค้าจาก Smirnoff ครบ 500 บาท แค่นั้นเอง คุณก็เดินไปถามพนักงานได้ว่ามี Warp From Home Kit หรือเปล่าเขาจะจัดให้คุณ 1 ถุงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าโซดา ออกมาจะเป็นยังไง พวกมึงไม่อยากดูกูอยู่แล้วนี่แต่ละเทปอ่ะ
ยกแก้วขึ้นมามามาสาดมันลงคอดื่มให้พอพอ
อย่าเราเป็นสาวรับใช้ไปกวาดบ้านกวาดบ้าน
เทเทยกขึ้นเท
กินนี่หน่อยอ่ะ
ดื่มจนเซเซเซทุกวันไม่
มันหล่นนะ
เจอแต่คนไม่รักดี ไม่ใช่พี่
สบายใจจัง
มาหลอกอย่าตีเนียน
สบายใจจัง
เธอเรียนจากไหน เจ็บ ใจโว้ยที่รักพัง เจ็บใจจังที่รักควาย